สหรัฐออกแผนเปิดเผยรายละเอียดเกี่ยวกับการค้ากับเวียดนามภาษีนำเข้า0%อุตสาหกรรมและเกษตรกรรมทั้งหมด ในระหว่างการเยือนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของประธานาธิบดี โดนัลด์ทรัมป์ รัฐบาลสหรัฐได้เปิดเผยรายละเอียดเบื้องต้นของกรอบข้อตกลงทางการค้าฉบับใหม่ที่ตั้งใจจะทำกับเวียดนาม ซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า สำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานว่าการค้ากับเวียดนาม จะมีการยกเว้นภาษีนำเข้า0%สำหรับผลิตภัณฑ์ที่เลือกจากเวียดนาม แต่ยังไม่มีการระบุรายละเอียดว่าสินค้าใดบ้างที่จะได้รับการยกเว้น เวียดนามจะให้การเข้าถึงตลาดที่เป็นสิทธิพิเศษสำหรับสินค้าส่งออกทางอุตสาหกรรมและเกษตรกรรมของสหรัฐเกือบทั้งหมด นอกจากประเด็นภาษีและการเข้าถึงตลาดแล้ว กรอบข้อตกลงยังครอบคลุมความร่วมมือในประเด็นอื่นๆ โดยเวียดนามตกลงที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆ เช่น การรับรองมาตรฐานยานยนต์ของสหรัฐ การผ่อนปรนกฎเกณฑ์ การนำเข้าอุปกรณ์การแพทย์และยาของสหรัฐ และการปฏิบัติตามพันธกรณีด้านทรัพย์สินทางปัญญาระหว่างประเทศ รวมถึงการสรุปข้อตกลงด้านการค้าบริการการลงทุน และการค้าดิจิทัลด้วย การเปิดเผยครั้งนี้ถือเป็นโครงร่างแรกที่ออกมาจากรัฐบาลทรัมป์นับตั้งแต่มีการประกาศมาตรการเก็บภาษีนำเข้า 20%แก่เวียดนามเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งภาษีดังกล่าวยังคงสูงกว่าประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียน อย่างไรก็ดีสิ่งที่ยังไม่มีการระบุชัดเจน คือวิธีการที่สหรัฐ จะใช้พิจารณาว่าสินค้าใดถือเป็นสินค้าที่เข้าข่ายการสินค้าทางผ่าน หรือ transshipment ซึ่งอาจถูกเก็บภาษีสูงถึง 40%ในข้อตกลงกับเวียดนาม ซึ่งเป็นประเด็นสำคัญสำหรับเวียดนาม เนื่องจากประเทศยังต้องพึ่งพาจีน ในฐานะพันธมิตรทางการค้ารายใหญ่ และแหล่งวัตถุดิบหลัก การประกาศกรอบข้อตกลงดังกล่าวเกิดขึ้นระหว่างที่ประธานาธิบดีทรัมป์เข้าร่วมการประชุมสุดยอดอาเซียนในมาเลเซีย ซึ่งทรัมป์ได้ลงนามข้อตกลงการค้ากับกัมพูชาและมาเลเซีย และกรอบข้อตกลงกับไทย ในช่วงเวลานี้ด้วย